พระคุณของพ่อ จะขอบรรยายให้ลูกหญิงชายได้รู้คุณบิดา ลูกทั้งหลายมิเห็นยกย่อง เหมือนท่านปิดทองหลังพระปฏิมาเจ้าคิดคำนึงถึงแต่มารดา แต่ลืมไปว่าเกิดมาเพราะใคร มีข้าวกินมีเครื่องแต่งตัวมีบ้านคลุมหัวก็เพราะผู้ใดเย็นก็กลับ เช้าก็ไปถึงจะเจ็บไข้พ่อก็ยังทน ลูกและเมียก็นอนตีพุง ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องกังวล พ่ออาบเหงื่อเพื่อลูกตนพ่อทุกคนเพื่อลูกยาถึงไม่ใกล้ชิดสนิทเหมือนแม่แต่ดวงใจแท้พ่อยังห่วงหา เห็นพ่อเฉยใครเลยจะรู้ว่า ในอุราเปี่ยมด้วยความปราณี เจ้ารักแม่แม่ก็ปลื้มแต่ไม่ควรลืม ว่ายังมีพ่อพระอีกองค์ที่ลูกนี้สมควรที่จะเคารพบูชาจะบวชเรียนถือศีลกินเพลท่านอย่าเห็นแต่เพียงมารดาพระคุณของพ่อ นั้นล้นค่าตอบแทนบิดากันบ้างลูกเอ๋ย